ไปแล้วป้าไปไปไแล้วไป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 ้วไปแน้วไปแล้วไปแล้วไปชล้วไปแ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 ล้วไ่แวแล้วไปแล้วไแล้วไป้วไปแลวไล้วไปแล้วไปล้วไแล้วไปแ้วไปแล้วแ้ล้วไปแล้วไปแ้วล้วไปแลววไปแล้วไวไปแวแลวล้วาปวไล้วววล อะค่อนข้างเป็นไวรัลค่ะอย่างเยี่มหรือว่าเอื้อไฉในเรื่องแล้ก็แบบคนเต้นตามแต่แล้วคือเพลงต่อไปที่เราจะเอาลงสกิปค่อนข้างคิดหนักว่าจะต้องเป็นเพลงอะไรดีก็ทํากันบ้านหนักพอสมควรอย่างโชว์นี้มีความพิเศษอะไรยังไง,ไงโชว์นี้จริงๆเป็นเพลงของตัวเองนะคะเป็นเพลงที่ปล่อยมานานเลยด้วยแต่ว่าพอมีแร็เซอร์ใช้เข้า,ขามาเรามีการปรับเปลี่ยนท่าเต้นปรับเปลี่ยนโชว์ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวได้ชมกันค่ะแล้วมีการทำโชว์ใหม่ไหหรือไม่ต้องตื่นมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนหรือว่ายัางไง เลิกงานระหว่างนั่งรถก็จะฟังเพลงไปด้วยแล้วก็คิดงานไปด้วยค่ะหรือทุกเวลาที่เราว่างก็จะคิดงานไปอย่างเดินพรมเมื่อกี้คือวอร์มใช่ไหมพี่ที่ร้องวอร์มเหรอวอร์มเหรอเพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เต้นแต่ว่าพี่ทุกคนส่งมาเขาตัดต้องวอร์มต้องมีทีมพี่เป็นทีมไหมครับจริงๆแล้วบนเวทีทำคาดบอกอะไรไม่ได้มันเป็นสถานการณ์สดนั่งงานที่เราต้องรับมือ อย่างนี้ความคาดหวังในแต่ละวันที่เราไปโชว์ในแต่ละที่มันมีความสนใจมั้เพราะว่าแต่เขาบอกถ้าจ้างลําไยไปมันต้องยิ่งใหญ่เก่งไปต่มันต้องสิ้นยังไงก็ถามว่ากดดันไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้กดดันจนจนกระทั่งแบบไม่เป็นตัวเองค่ะคือเพราะว่าทุกโชว์ของเราเราก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเราใส่ความเป็นธรรมชาตินะฮะมันก็เลยจะแบบแต่ละงานออกมาก็จะไม่เหมือนกันอย่างการที่โชว์แต่ละโชว์มาอย่างไรคอนเซ็ปต์โชว์แต่ละโชว์ต้องแต่เอามาจากอะไรคุณพิสุวรรณ เสพก็เป็นลำไยเลยค่ะว่าตัวหนูเองเนี่ยเป็นคนที่ถนัดร้องเพลงเร็วถนัดแบบเลีงโจ๊ะสนุกสนุกเราจะไม่ค่อยถนัดร้องเพลงช้าเพลงช้าก็จะมีนานๆทีค่ะก็จะเน้นความสนุกส่วนใหญ่ส่วนเพลงช้าก็จะมีแกลเลี่ยนบ้างเป็นบางช่วงเออเพราะอย่างไรคนมองว่าตารางงานเราเต็มทงเดือนเต็มทั้งเดือนเลยเดือนนี้มีประมาณเท่าไหร่นอกจากสามมากกว่าสามสิบไหมเดือนนี้มีห้าสิบสามห้าสิบสามเราต้อิ้งสามงานเราตัดการคิวโชว์ยังไง เกิดเรื่องตารางงานจะเป็นเรื่องของค่ายบริหารให้ค่ะว่าเวลาอา่ารับได้ไหมถ้าเกิดมีงานติดาาต่อเข้ามาเวลาเราวิ่งทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเรื่องของค่ายมากกว่าแต่งเราก็บริหารเวลานอนของเราเองอ่ะแบบนี้เรามันมีผลกรกับสุาพบ้าก็ว่างานเราแน่มากเหนื่อยก่นี้กว่าหนูคิดว่าตอนนี้สุขภาพหนูน่าจะชินไปแล้วชินไปแล้วชินคนเดียวแดนเซอร์ชินด้วยมั้ยแดนเซอร์อยู่ในช่วงปรับตัวค่ะเราจะเป็นแดนเซอร์ชายปรับตัวบอกว่าอยู่วงลำญ่ก็มีอแดนเซอร์มีบ้านมีรถกัน คนไหน,นที่บอกว่าผ่ำบ้านผ่ำรถได้หมดแล้วก็ยังมีเงินเก็บมีมีบ้านมีรถกันค่ะแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าจะเลือกเก็บกันแบบไหนมากกว่าไงค่ะ,ะเราดีจ<ม>ใจที่แบบผ่ารเจอแรงเสือกมาด้วยมองกันดีใจค่ะเพราะว่าตัวเราเองก็คือพยายามอยากให้ทุกคนมีบทบาทในวงอยากให้เป็นที่จดจำค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบไปกัะนั้งทีมเลยพอคนมาดูโชว์จะได้คุ้มด้วยได้มาดูหลายคนไม่ใช่แค่เรา เวลาเล่นมันก็จะสนุกไปด้วยเมื่อแบบคนทุกคนมีไฟค่าวเราสามมรถเล่นกันได้กับทุกคนอย่างมันต้กงมัน้ออย่างเงี้ยเรามีระเบียบไหมครับว่าต้องมีกฎข้อห้ามอะไรไหมขห้ามแบบพวกแขวอะไรเงี้ยเรามีบอกมาไมีบออ่ดกฎจริงๆหนูนี่ว่าทุกวงมีค่ะวงหนูก็มีแต่ว่าก็เป็นกฎทั่วงไปอะไรเงี้ยมีประมาณไหนที่ที่ไปวัดสขอดูพิเศษเลยเพราะว่ามันจะต้องทำทุกวันมันจะต้องไม่เจ็บไม่ตายไม่หายไม่ปวดเกืออย่างของหนูเนี่ยคือ ลาได้ป่วยได้เราเราไม่ได้ห้ามเพราะว่ามันห้ามสุขภาพไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องไม่ให้เสียงานประมาณนั้นเลยเจ้าพีตัวสำรองไหมคือว่ามีใครถ้าคุณป่วยสองคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะก็จะมีะสําหรับแต่ละคนไปว่าอย่างในเซื้อหญิงก็จะมีคนที่มาแทนประจําอยู่ในเสื้อชายก็เหมือนกันก็จะหาะให้หาไว้ว่าถ้าเกิดวันนี้เราป่วยจะไปต้องลาเนี่ยจะต้องมีใครมาแทนแต่ว่าก็ต้องผ่านเราก่อนถือว่าโอเคไหมอนะไรอย่างเงี้ยมีเยอะไหมมีแเป็นการคุยอะไรนะรำยัย ถ้าความดื้อหรอให้ใครเรียนเยอันนี้ไม่รู้เลยแต่เราต้องเรียนหนักก็มีบ้างอ่ะแต่ก็ไม่ได้ดื้ออะไรขนาดนั้นมันก็เป็นวัยรุ่นอ่ะเนาะอย่างน่าจะเป็นคือวงเราทำงานหนักกันด้วย ความชายแท้แม่ก็จะมีความเป็นผู้ชายอยู่ที่เราจะอาจจะต้องติดกัดนิดนึงเรามีกฎไหมว่าถ้าทำอย่างเงี้ยขึ้นทันบนหรือว่าตอนนี้เริ่มจะมีแหละเพราะว่าเพราะว่าเด็กชายมไม่เน่าทีรวนลมเยอะเกินก็อาจจะโดนดุกุ้ยังมาเล้ากิตรวจเามาตรวจดเ็ตอนนี้เป็นไปยังไงยังไงางก็ตอนนี้พี่เขาก็ติดต่อมาขอโทษแล้วค่ะก็ยอมรับว่าวันนั้นมีอาการเมา เตการในวันนั้นดยังไงทไงปกก็คือเหตุการ์ไปนั่งกินค่ะก็ไปกับีเอรหลว่าไปกันสคน้วี้เรียกว่ามว่าี่เขาน่าน่าจะดุนอกค่ะเขามาพฤติกรรมที่เร์มองรมองว่าแบบมันน่าจะไม่ปบเรที่เาเข้าถึงตัวเราแบบประชิดก็เลยแบบว่าก็เลยแบบว่าพีก็เช่กันว่าเออเดี๋ยวึนะคะ เขาเข้ามาจู่จมเราตดนไปเราก็ตจแล้เราการที่เาเราไม่พอใจช่ไมพค่ะเราคือค่ะตอนแรกยัง่ะตอนแรกยังเราบอกว่าพอทีมัานเริ่มแบบว่าเริ่มแบบคมันเริ่มเรียกว่าอะเริ่มคนกรัวพี่หนูไม่ได้แกว่าภาษาางเรียกเลยมันเริ่มแบบชุลมุนเลยค่ะเขาก็เริ่มแว่าไอเทียไอสัตว์อะไรประมาณนีค่ะแกแกานมีใครช่วยเจราให้มีคณะคะตอนนั้นมีแค่หนูมิ้นพี่เกแล้วก็บอสที่สี่โ ก็เราก็ไม่อยากมีปัญหาว่าพอดีว่าเจ้าของร้านเขาก็อยู่เขาก็พยายามแบบว่าเออบอกให้ใจเย็นเพราะว่าทางนั้นเขาก็แบบน่าจะเป็นลูกค้าประจาด้วยแต่เขารู้ใช่ไหมว่าเราเป็นลำไยแล้วเขาก็ตั้งใจจะมาแบบมาชิมตอนแรกไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่าเพราะว่าเขาพูดเสียงดังค่ะพูดประมาณว่าอเออลำไยเหรอตอนไหนอ่ะใครอ่ะตอนไหนลำไยอะไรแล้วมือยู่ก็แบบเข้ามาถึงตัวเราเข้ามาใกล้มาก แเราก็พยายามนิ่งค่ะเพราะเราก็ไม่อยากดีขึ้นถ้าลูกอาเรียกพี่เราก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ติดต่อมาขอโทษแล้วเผาก็แบบยอมรับว,ว่าโอ้นั้นขอโทษนะ<อ>มีมีอาการมึงงจกกริงก็แบบด้วยความชื่นชอบแะบไหนก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็แค่ย,ยคืดหยุ่นใช่ไหมคะก็ถ้าเกิดตรวจตัวยัง อะไรกันหนูท่านขนาดต้องขนาดนั้นเลยเหรอคนเราหนูว่าปวดเห็นใจน้องมากๆคือไม่ไม,ไม่ไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้ซึ่งคนที่หนูว่าผลกรรมอม่ะทำทำไมอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยตอนนี้สิ่งที่หนูใส่ใจน้องคืออะไรคะต้องอะไร้องคะก็น่าจะต้องเป็นครอบครัวแล้วะคะ่ะเพราะว่าตอนนี้หนูว่าครอบครัวอาจจะต้องช่วยซัพพอร์ตน้องเพราะคนใกล้ตัว ต้องให้กำลังใจน้องมากๆค่ะเพราะไม่อย่างนั้นตัวน้องเองกลัวว่า,วาวน้องจะแบบว่าจิตตกไปเด็กบางคนก็จะบอกว่าน้องก็เป็นคนดีงกวรเรี๋ยวว่า 아 ê n